ข่าวดีของอำเภอหาดใหญ่กันนะคะ หลังจากมีการจัดอันดับของแพลตฟอร์มท่องเที่ยวระดับโลกอย่าง Agoda ค่ะ ว่าหาดใหญ่คว้าแชมป์เป็นเมืองที่พักราคาคุ้มสุดในเอเชียค่ะ การสำรวจของแพลตฟอร์มด้านการท่องเที่ยวจัดอันดับเมืองท่องเที่ยวในเอเชีย ราคาห้องพักคุ้มค่าที่สุด ว่าจากราคาที่พักเฉลี่ยต่อคืนนะคะ พบว่าอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาค่ะ ได้อันดับที่หนึ่งในปีนี้ล่าสุดค่ะวันนี้แพลตฟอร์มท่องเที่ยวอย่าง Agoda ก็ได้สำรวจพบว่าราคาห้องพักต่อคืนที่หาดใหญ่ ถือว่าถูกที่สุดโดยเฉลี่ยในเอเชีย โดยค่าเฉลี่ยอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาทต่อคืน ซึ่งข้อมูลนี้อ้างอิงจากข้อมูลการจองห้องพักนะคะ ระหว่างวันที่ สิบห้า มิถุนายน จนถึงวันที่ เจ็ด กรกฎาคมที่ผ่านมาค่ะ ส่งผลให้หาดใหญ่ขึ้นครองอันดับหนึ่งได้ในการจัดอันดับในครั้งนี้ จากการสำรวจในการทดลองค้นหาห้องพักนะคะ ในอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา ช่วงสุดสัปดาห์ที่จะถึงนี้ผ่านทางช่องทางออนไลน์ พบว่าราคาต่ำสุดต่อคืนก่อนรวมภาษี อยู่ที่ราคาประมาณ สองร้อยยี่สิบ จนถึง สองร้อยห้าสิบ บาทต่อคืน และหากรวมภาษีมูลค่าเพิ่มแล้วจะอยู่ที่ประมาณ สามร้อย บาท และหากเลือกแบบรวมอาหารเช้า ราคาเฉลี่ยก็จะสูงขึ้นค่ะ โดยราคาต่อคืนจะเริ่มต้นที่ประมาณ สามร้อยหกสิบ บาท ถึง ห้าร้อย บาท หลังจากมีการเผยแพร่กับผลการสำรวจนี้มีผู้ใช้สื่อสังคมออนไลน์ในอำเภอหาดใหญ่ แสดงความคิดเห็นกันหลากหลายค่ะ หลายคนก็เห็นด้วยค่ะ โดยมองว่าหาดใหญ่เป็นเมืองที่มีมนต์เสน่ห์ มีร้านอาหารหลากหลาย สามารถรับประทานได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ส่วนสถานที่พักก็มีให้เลือกหลากหลายระดับเช่นกัน ติดใจต้องไปซ้ำอีกแน่นอน บ้างยังบอกค่ะว่าอาหารหลากหลายใกล้ที่เที่ยว พร้อมระบุว่าชาวหาดใหญ่ยินดีต้อนรับ ขณะที่บางคนตั้งข้อสังเกตว่าถ้าเอาแค่ปัจจัยด้านราคามาวัดความคุ้มค่าอาจจะไม่ถูกต้องค่ะ ควรนำเรื่องการบริการความสะดวก ความปลอดภัย รวมถึงหลายๆอย่างมาประเมินร่วมด้วยนอกจากหาดใหญ่แล้วค่ะ ยังมีเมืองอื่นๆที่ติดอันดับเมืองที่มีห้องพักราคาถูกที่สุดโดยเฉลี่ยในเอเชีย โดยอันดับสองรองจากหาดใหญ่นะคะ ก็คือยอกจาการ์ตาค่ะ ประเทศอินโดนีเซียเฉลี่ย หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบ บาทต่อคืน อันดับสามเมืองกูชิง ประเทศมาเลเซีย เฉลี่ยอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยห้า บาทต่อคืน อันดับสี่เกาะเซียเกาค่ะ ประเทศฟิลิปปินส์เฉลี่ย สองพันเก้า บาทต่อคืนค่ะส่วนอันดับห้าเป็นเมืองดาลัดประเทศเวียดนามค่ะ เฉลี่ยอยู่ที่ สองพันเก้า บาทต่อคืนเช่นเดียวกันค่ะ